จมูกเนื้อน้อยอยากเสริมให้โด่งให้พุ่งได้ไหม เสริมแล้วจะทะลุหรือไม่ เทคนิคในการเสริมจมูกเนื้อน้อยทำยังไง ใครที่จมูกเนื้อน้อยอย่าพลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ หมอโฮป นายแพทย์อธิคม ถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่งกับ Channel Doctor Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่งครับปัญหาของคนที่มีเนื้อจมูกน้อยก็คือความกังวลในเรื่องของความปลอดภัยหลังจากการเสริมจมูกครับ ส่วนใหญ่ก็จะกลัวเนื้อบาง กลัวทะลุ แต่ในใจก็อยากได้จมูกที่โด่ง เมื่อไปหาข้อมูลก็พบว่าเทคนิคการเสริมจมูกมีอยู่หลากหลายมาก บางวิธีก็ดูเหมือนจะมีเคล็ดลับพิเศษอะไรบางอย่างสำหรับคนจมูกเนื้อน้อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกวิธีไหนดี เมื่อดูรูปรีวิวก็เห็นว่าดูสวยดี แต่ก็ไม่รู้ว่าในระยะยาวจะเป็นยังไงในคลิปนี้ผมจะอธิบายถึงเคล็ดไม่ลับ สาม ข้อในการเสริมจมูกที่เนื้อน้อย ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี สวย โด่ง และปลอดภัยครับ เคล็ดไม่ลับ สาม ข้อก็คือ เพิ่มความหนา ลดความตึง ใช้เนื้อตัวเองครับ เคล็ดไม่ลับข้อที่หนึ่ง เพิ่มความหนา สาเหตุที่เรียกว่าจมูกเนื้อน้อยก็เพราะว่าผิวหนังของจมูกในคนคนนั้นค่อนข้างบาง ชั้นไขมันใต้ผิวหนังก็บาง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาครับว่าถ้าบางก็ทำให้หนา โดยวิธีการเพิ่มความหนาจะเป็นการใช้เนื้อเยื่อของตัวคนไข้เองเสริมเข้าไปครับ โดยจะนำมาจากส่วนที่มีความอ่อนนุ่มคล้ายคลึงกับเนื้อจมูก ซึ่งก็มีหลายตำแหน่ง เช่น เนื้อเยื่อเหนือขมับหรือ temporal fascia เนื้อก้นกบ เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อบริเวณหลังใบหูเป็นต้นครับ การเลือกว่าจะนำจากตำแหน่งไหนมาใช้ ผมจะเลือกจากตำแหน่งที่จะต้องลงแผลผ่าตัดอยู่แล้วเป็นอันดับแรก เช่น ถ้าต้องการใช้กระดูกอ่อนใบหูในการเสริมจมูก ก็จะใช้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อบริเวณหลังใบหูครับ ถ้าต้องการใช้เนื้อเยื่อเหนือขมับหรือ temporal fascia ในการทำสันจมูก ก็จะตัดมาให้ได้ความยาวพอที่จะเสริมความหนาส่วนเนื้อปลายจมูกด้วย แต่ถ้าต้องการเนื้อที่ค่อนข้างหนามากๆ ก็จำเป็นจะต้องใช้เนื้อก้นกบครับ การเพิ่มความหนาของเนื้อในคนที่จมูกเนื้อน้อย ไม่ได้หมายถึงบริเวณปลายจมูกอย่างเดียวนะครับ วิธีการเพิ่มความหนาที่ผมพูดมาใช้กับทั้งสันจมูกและปลายจมูกได้ครับ เคล็ดไม่ลับข้อที่สองก็คือลดความตึงครับ ผิวหนังของจมูกจะมีการยึดติดกับโครงสร้างภายใน ซึ่งก็คือชั้นกระดูกและก็กระดูกอ่อน การลดความตึงของเนื้อจมูกทั้งบริเวณสันจมูกและปลายจมูกทำได้โดยการเลาะแยกชั้นผิวหนังออกจากโครงสร้างภายในครับ ยิ่งเลาะกว้างมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งลดความตึงได้มากเท่านั้น แต่การเลาะให้กว้างก็มีข้อควรระวังครับ คือบริเวณสันจมูก ถ้าเลาะกว้างมากเกินไป แล้วเสริมด้วยซิลิโคนก็มีโอกาสจะเกิดปัญหาซิลิโคนโยกตามมาได้ การหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าว ผมจะหลีกเลี่ยงการใช้ซิลิโคนไปเลยครับ และใช้เนื้อเยื่อของคนไข้เองในการเสริมสันจมูกแทน โดยคนที่ไม่ต้องการเสริมสันจมูกมากจะใช้เนื้อก้นกบ ส่วนคนที่ต้องการเสริมสันจมูกค่อนข้างมาก ก็จะใช้กระดูกอ่อนซี่โครง เนื้อเยื่อของตัวคนไข้เองจะแนบติดกับโครงสร้างโดยรอบ และจะไม่มีปัญหาการโยกเกิดขึ้นเลยครับ เคล็ดไม่ลับข้อที่สาม ใช้เนื้อตัวเอง ในคนที่จมูกเนื้อน้อย สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งก็คือการใช้วัสดุสังเคราะห์ในการเสริมจมูก ไม่ว่าจะเป็นสันจมูกหรือปลายจมูกครับ ในบริเวณสันจมูกถ้ามีเนื้อน้อย แนวทางที่ดีที่สุดก็คือใช้เนื้อเยื่อของตัวคนไข้เอง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อก้นกบ เนื้อเยื่อเหนือขมับหรือกระดูกอ่อนซี่โครงครับ แต่ถ้ามีข้อจำกัดในการใช้เนื้อเยื่อของตัวเอง เช่น ไม่อยากจะใช้กระดูกอ่อนซี่โครง วิธีการที่ดีรองลงมาก็คือการใช้เนื้อก้นกบหรือเนื้อเยื่อเหนือขมับคลุมซิลิโคนเอาไว้ แต่ขอย้ำว่าวิธีการนี้คือใช้ซิลิโคนแค่บริเวณสันจมูกเท่านั้นนะครับ และจะต้องไม่มีซิลิโคนที่ปลายจมูกเลย และวิธีการนี้ไม่ใช่การรองปลายซิลิโคนครับ ส่วนบริเวณปลายจมูกไม่ว่าจะมีเนื้อมากหรือเนื้อน้อย ก็ไม่ควรใช้วัสดุสังเคราะห์ที่บริเวณปลายจมูกเลยครับ การเสริมจมูกด้วยเนื้อตัวเองก็คือการปรับโครงสร้างกระดูกอ่อนภายใน ให้ปลายจมูกโด่งขึ้นหรือยาวขึ้นตามที่ต้องการด้วยการใช้กระดูกอ่อนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สาม เคล็ดไม่ลับในการเสริมจมูกคนที่จมูกเนื้อน้อย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สวยโด่งและปลอดภัยในระยะยาว และทั้ง สาม เคล็ดไม่ลับนี้จำเป็นต้องทำร่วมกันทั้งหมดขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เพิ่มความหนาลดความตึงใช้เนื้อตัวเองครับ ถ้ามีปัญหาอยากปรึกษาหรือสนใจเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่งทุกๆเรื่อง สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ Official at sign Doctor Hope หรือคลิกตามลิงก์ใน description ได้นะครับ ใครที่กำลังศึกษาข้อมูลเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ ฝากติดตามเพจ Doctor Hope Plastic Surgery และเว็บไซต์ ดร hope plastic surgery ดอท คอม ด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ